สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับฮ้อยท๊อปพาชมงัวเนาะครับเนาะ มื้อนี้อยู่บ้านเดื่อศรีคันชัยบ้านเกิดผมครับผม บ้านเดื่อศรีคันชัยอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร มื้อนี้สิพามาเบิ่งงัวเป็นโรคลัมปีสกินเนาะครับเนาะ เจ้าของเพิ่นก็บ่อยู่ดอก เป็นโรคลัมปีสกินงัวอยู่ในบ้านครับผม มาลักถ่ายเอา <laughs> มาติดตามอาการครับ เพราะว่ามื้ออื่นสิมียามาให้เพิ่นทดลองครับผม ยาสำหรับราดตัวมันเนาะครับ ฉีดพ่น เพราะว่างัวผมมันเห็นผลแน่ชัดเลยครับผม ภายในอาทิตย์หนึ่งแผลยุบเลยครับ อันนี้ผมก็สิเลยมาติดตามงัวตัวนี้เนาะครับเนาะ ถ่ายไว้บันทึกไว้ งัวตัวนี้น่าสิเป็นแม่โค่นมันครับ น่าสิหลายลูกแล้วครับผม เฒ่าเติบรุ่นยายแล้วครับผม งัวตัวนี้น่าสิเป็นรุ่นยาย ยายทวดแล้วก็ว่าได้เนาะครับเนาะ โอ้ย งัวตัวนี้น่ะมีลักษณะอาการขาบวมครับ มีตุ่มอยากซึมอยู่จักหน่อยครับผม ผมเคยมาถามเพิ่นว่างัวตัวนี้มัน เป็นมาประมาณสองสามอาทิตย์แล้วครับ แม่ทวด ยายทวดเพิ่น ตุ่ม โอ้ ผมบ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะครับเนาะ บ่แม่นงัวเจ้าของเพิ่นบ่อยู่ อืม แผลกำลังแตกครับผม งัวแม่น บาดนี้สิพามาเบิ่งงัวตัวที่สองนะครับเนาะ แม่นี่น่าจะเป็นลูกสาวมันครับผม อืม ลักษณะอยากสิเอาคนอยู่ครับ ผมก็บ่กล้าเข้าไปใกล้มันปานใด ตัวนี้สิเป็นหัวใหญ่ครับผม อืม หัวใหญ่ครับ ก็ถือว่าก็เป็นพอสมควรเนาะครับเนาะตัวนี้ก็ได้ ในมื้อนี้ผมสิเอายาฟรีมาให้เพิ่นครับ จากวิทยาลัยราชมงคลอีสานครับ พังโคนเรามาให้เพิ่นทดลอง ตัวนี้รู้สึกว่าน่าจะท้องพร้อมครับ ถ้าท้องก็คือว่าล่ะเนาะครับ เห็นในกลุ่มเฟซกลุ่มหยัง ลูกมันก็อาจมีผลอาจจะแท้งครับ เพราะว่านอกยา ส่วนมากแผลเป็นรูจั่งซี้น่ะมันจะมีไส้ออกมาครับ มีไส้ข้างในออกมา ตามความยาวที่มันนั่นปูดปูดโปโปนั่นเด้อครับเด้อ ส่วนมากนะครับ ที่ผมไปเห็นมา แต่ว่าแม่นั่นสงสัยสิบ่เป็นหยังครับ แต่ว่าแม่นี่เนี่ยเป็นครับผม ท้องพร้อม เพราะว่าผมเคยมาถามเจ้าของเพิ่นว่ามันท้องพร้อมครับแม่ ผมเคยมาถามซื้อแล้วเพิ่นบ่ขายให้จักเทื่อ เพิ่นแพงมันคือหยังนี่สามตัวนี่ครับ ตัวนี้เพิ่นอยากซึมซึมเนาะครับเนาะ แต่กี้ก็อ้วนเต็มบัดนี้มันจ่อยรูปลงแล้ว สำหรับมื้อนี้ผมก็ขอปิดคลิปเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปพาชมงัวมื้ออื่นเนาะครับเนาะ งัวคอกเจ็ดสิบแปดสิบตัวครับมื้ออื่น แล้วก็อาจารย์ทางมหาลัยเพิ่นก็สิออกมาให้คำแนะนำเกษตรกรครับผม เกษตรกรบ้านเดื่อศรีกันชัยผู้ใดเป็นโรคเป็นภัยก็มาขอยานำผมได้ครับ ผมสิเป็นตัวแทนให้เองครับ แล้วก็ให้ยาน่ะฟรีครับผม แจกฟรีครับบ่ได้คิดตังค์แม้แต่บาทเดียวครับ มารับเองครับ รับเองกับผมเลยครับผม สำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้เด้อครับเด้อ ฝากกดตาม กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์นะเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ